ใส่เกลือ
ใส่เกลือนะคะ
ค่ะ
อีกหน่อยก็ได้
อีกนิดนึง
ใส่เกลือชมพูเราได้ไหม
ได้
มันก็แพงไปนิดนึงอะจ้ะ
เหมือนวันนี้มีคนมาถามมาซื้อเกลือชมพูบอกว่าเอาไปล้างได้ไหมเอาไปคือเขาอยากเอาไปล้างผักล้างอะไร
อีกแล้วนะ ยิ่งล้างผักอะยิ่งต้องใช้เกลือเม็ดเฉย
แม่บอกว่าไม่ควรค่ะมันแพง
ล้างผักใช้เกลือเม็ดเฉยๆธรรมดา
ป้าเขาหั่นกระเพาะหมูแล้วอ่อนก็บอกว่าป้าจะหั่นกระเพาะหมูทำไมเราก็หั่นเก็บไว้เผื่อเราจะทำเลยได้ไงบอกป้าอย่าพึ่งดิเดี๋ยวถ้าเราถ่ายอ่ะเราก็ต้องไปหั่นให้ดูเออป้าไม่ต้องนะเดี๋ยวเหนื่อยแป๊บหนึ่งได้ยินเสียงชา ป้าทำอะไรทอดปากทอดทำไมอ่ะก็ทอดไว้เผื่อเราจะทำอะไรป้า
ไม่ให้หั่นกระเพาะหมูไปทอดปลา
นี่จะบอกว่าเกิดมายังไม่เคยรู้เลยว่านี่คือลูกอะไรใครรู้บ้างคะแต่วันน่ะเพิ่งเคยเห็นวันนี้แหละว่ามันคืออะไรตอนแรกนึกว่ามันคือมะม่วงปรากฏว่ามันมีลายเห็นปะลายแบบลายขีดๆจางๆอ่ะสรุปแล้วมันคืออะไรป้า
เอาเปลือกออกปะ
แตงโมอ่อน
แตงโมแตงโมแตงโม
หลงคีย์นะผิดคีย์แต่
แต่มันยังอ่อนอยู่
วันนี้ป้าเขาจะทำ
แกงคั่วแตงโมอ่อน
หลายคนอาจจะไม่เคยได้กินแกงแตงโมนะคะแต่ว่าป้าเขา <laughs> ทำไมป้าทนไม่ได้ปกติอะถ้าเป็นโบราณจริงๆอะชาวบ้านเขาจะไม่ใช้แตงโมอ่อนด้วยซ้ำ
เขาใช้แต่เวลาผ่าแตงโมไปมันกินไม่ได้มันไม่หวานเขาก็เลยเอามาแกง
ก็คือเป็นแตงโมที่มันแบบ
แตงโมที่ไม่ผ่านอ่ะ
ไม่ผ่านอะคือมันไม่หวานมันเป็นขาวๆมันยังไม่แดง
ผลมันไม่สมบูรณ์เงี้ย
ซึ่งแตงโมอย่างนั้นมันเรียกว่าแตงโมอะไรนะ
ดำเนิน
ดำเนินมันเป็น
โบราณก็เรียก
เขาเรียกแบบนั้นปะแบบว่าถ้ามะม่วงอ่ะที่มันยังไม่สุกอ่ะเขาก็เรียกว่าเออที่มันยังไม่แก่เขาก็เรียกว่า
ไม่แก่ มะม่วงดำเนินมันเปรี้ยว
สมัยนี้กลายเป็นหายากนะแม่เนอะนี่ก็ไปตลาดได้แตงโมอ่อนนะชัวร์กว่านะคะเราก็จะมีเครื่องปรุงต้องใช้อะไรบ้าง
คืออะไร
นี่
ก็นี่ไง
แกงเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแกงใสหรือว่าแกง
ข้น
ข้น
ไม่ข้นมากพอดีพอดีเปรี้ยวเค็มหวานนิด
เอาใส่ทั้งเปลือกเหรอ
เปรี้ยวเค็มหวานนิดนึงอะ
อันนี้เราก็จะมีตะไคร้กระเทียม
ค่ะ
อันนี้ค่ะ
หัวหอม
ตะไคร้ที่หั่นแล้ว
หัวหอม
แล้วก็กระเทียมหัวหอมกระเทียมเนี่ยตำไปทั้งเปลือกก็ได้เพื่อมันจะได้หอม
ก็คือเราจะทำเครื่องแกงก่อนถูกไหมป้าใส่
ได้อีกหน่อย
ใส่เกลือนะคะ
เกลือ ค่ะ
อีกหน่อยก็ได้
อีกนิดนึง
ใส่เกลือชมพูเราได้ไหม
ได้
มันก็แพงไปนิดนึงอะจ้ะ
เหมือนวันนี้มีคนมาถามมาซื้อเกลือชมพูบอกว่าเอาไปล้างได้ไหมเอาไปคือเขาอยากเอาไปล้างผักล้างอะไร
อีกแล้วนะ ยิ่งล้างผักอะยิ่งต้องใช้เกลือเม็ดเฉย
แม่บอกว่าไม่ควรค่ะมันแพง
ล้างผักใช้เกลือเม็ดเฉยๆธรรมดา แต่ที่เอามาตำเนี่ยเกลือชมพูได้เพราะมันก็กลายเป็นน้ำแกงตะไคร้กระเทียมหัวหอมเกลือพริกแห้งแล้วเดี๋ยวค่อยใส่นี่
ใช้ แล้วก็ใส่
กระชาย
กระชายกระชายมันก็มีหอมกลิ่นกระชายเข้าไปอีก
กระชาย
อ๋อสมุนไพร
อ๋อ
สมุนไพร
แค่นี้แหละเครื่อง
แค่นี้ ลืมบอกเลยเมื่อกี้เราใส่กะปิ
ใส่กะปิเข้าไป
ไปประมาณช้อนหนึ่งอันนี้เป็นกะปิทรงเครื่องนะคะไม่ต้องปรุงเพิ่มมันก็จะยิ่งอร่อยอร่อยเข้าไปอีก ระหว่างที่แม่โขลกนะคะโขล
พริกอันนี้ไอ้อันเนี้ย
กน้ำพริก ป้าเขาจะหั่นแตงโมอ่อนแต่เขาขอไปหั่นตรงที่เขาถนัดมันนั่งสบายเดี๋ยวเขาจะไปหั่นตรงนู้นเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในหน้าตาเป็นไงคะ ป้าอันนี้เนื้อมันกินได้ทั้งลูกเลยป้า
ได้ปอกเปลือกออกหน่อยเดียวต้มจิ้มพริกปลาร้าพริกกะปิพริกอะไรได้
แต่ว่าอันเนี้ยก็คือถ้าโตไปมันก็จะเป็นแตงโมแบบที่เราเนื้อแดงๆกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่นี่แหละมันมาจากอันนี้เนี่ย
ภูมิปัญญาคนไทยมันเลิศมากเลยเพราะอะไรรู้ป่ะมันไม่ต้องรอผลไม้สุกหรือแก่เท่านั้นถึงจะแบบพร้อมทานคืออย่างอันเนี้ยมันยังเป็นเด็กน้อยก็กินเลยหรือแบบกล้วยอย่างเงี้ยเราก็จะมีแกงกล้วยดิบกล้วยสุกอะไรยวกเยอะเอากินให้มันหมดก็คือทุกอย่างอ่ะเป็นอาหารเขาถึงบอกว่าเมืองไทยอุดมสมบูรณ์
กล้วยสุก
อ่ะนี่ก็คือแม่
ป้าเอา
คือเรามาแต่
เผลอแป๊บเดียวป้าตักปลาใส่มาแล้วค่ะ
งงมากแล้วก็หั่นถั่วเธอเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างล้างแล้วป้าก็คือวัยรุ่นใจร้อนมากนะคะอันนี้ปลาอะไรปะปลานิล
ปลานิลทอดที่เมื่อวานทอดอยู่อ่ะ
เรื่องของเรื่องก็คือจริงๆอ่ะป้าเขาหั่นกระเพาะหมูแล้วอ่อนก็บอกว่าป้าจะหั่นกระเพาะหมูทำไมเราก็หั่นเก็บไว้เผื่อเราจะทำเลยได้ไงบอกป้าอย่าพึ่งดิเดี๋ยวถ้าเราถ่ายอ่ะเราก็ต้องไปหั่นให้ดูเออป้าไม่ต้องนะเดี๋ยวเหนื่อยแป๊บหนึ่งได้ยินเสียงชา ป้าทำอะไรทอดปลาทอดทำไมอ่ะก็ทอดไว้เผื่อเราจะทำอะไรป้า
ไม่ให้หั่นกระเพาะหมูไปทอดปลา
ก็ทอดเอาไว้เผื่อเราจะทำน้ำ
ไม่ได้ใครบอกว่าจะกินปลาทอดจะกินข้าวแล้วหิวแล้วไม่มี ถ้ามึงทอดจะทอดเสร็จเอามาโขลกเนี่ยมันก็จะโขลกง่ายไงมันจะกรอบแต่นี่เขาทอดในเมื่อวานมันเลยเหนียว
ไม่ปลานี่เป็น
เขาต้องหาอะไรทำอ่ะเขาไม่ใช่ว่าจะกินแล้วค่อยทอดบางทีเขาก็อยากจะทำแล้วอยากเขาก็เอาปลามาทอดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย กะทินี่วันนี้ขอใช้กะทิกล่องนะคะเพราะว่าไม่ได้ขูดเนาะ พอแล้วแม่
อ่ะ มันมีเล่นใบหน่อยนะเพราะว่าโขลกไปคุยไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะโขกไปคุยไปมันก็เลยยังมีแล่นใบแล่นใบก็คืออะไรนะแม่
มันไม่ละเอียดยิบ
เดี๋ยวเราจะตั้งกะทิให้เดือด
เดี๋ยวเราก็จะเอาพริกลงไปผัดหน่อย
แล้วเรา ป้าบอกว่าเราไม่ต้องให้มันขนาดแตกมันใช่ไหมป้าเพราะว่ามันจะมันเกินไป ก็เอาลงไปผัด โอ้ยหอม ใส่กะทิ
เติมกะทิ
เติมกะทิลงไป แล้วก็จะปรุงรสไม่ใส่ผงชูรสนะคะ คนโบราณไม่มีซีอิ๊วก็ไม่มีผงชูรสก็ไม่มีนะ
น้ำตาลปี๊บใช้น้ำตาลปี๊บ
ต้องใช้น้ำตาลปี๊บใช่ไหมป่ะ
น้ำตาลปี๊บจะหอมกว่า
อันนี้เราใส่เราต้องรอเดือดแล้วค่อยใส่ไปลงไป
ต้องให้เดือด
ตอนนี้ก็คือรอสุกแต่ป้าบอกว่าแตงโมก็คือสุกง่ายเพราะฉะนั้นก็รอประมาณแป๊บเดียวเนาะแป๊บหนึ่งปิดฝารอไว้แป๊บหนึ่งไม่ต้องคนบางทีบอกว่าไม่ต้องคนนะแล้วคนจะไปคนทำไมไม่เมื่อยมือ ปิดฝาไว้ประมาณไม่ถึง3นาทีอ่ะ2นาทีได้มั้งเนาะแม่เนาะเดี๋ยวเราจะใส่ปรุงรสตอนนี้แหละเนาะ
น้ำมะขามเปียกค่ะ
เป็นไง
เติมน้ำปลาเลยเปรี้ยวพอแล้ว
ไว้กินกับปลาเค็ม
โอ้หอมหอมเสร็จ
เสร็จเรียบร้อย
ปิดฝาดับไฟ
หอมมากน่ากินมากแล้วเราก็จะทอดปลาเค็มเพื่อเราจะ
ไม่ใช่นะ อ่า
กิน
พอแล้ว
มันต้องกินคู่กันใช่ไหมป้า
ใช่
กับแกงอันเนี้ย
ใช่
แล้วปลาเค็มที่เราจะใช้ทอดคือปลาอะไรคะ
ปลาช่อนกับปลาแรด
ป้าก็ทำเค็มเอง
โดยวิธี
เกลือไง
เกลือทา
แล้วก็แดดเดียว
แดดเดียว
ตอนนี้ถึงเวลาสำคัญที่สุด ปกติกินแตงโมกับข้าวได้ เพราะป้าฝึกไว้ตั้งแต่เด็ก แต่ว่าแกงแตงโมอย่างเงี้ยไม่เคยกิน ชื่อว่า
แกงคั่วแตงโมกับ ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวด้วย
เอาถั่วใส่ไป3 ฝัก
อ๋อ ก็เลยต้องมีถั่วฝักยาว ชิมซิ ว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง ป้าบอกว่ามันต้องอะไรนะ เปรี้ยว เค็ม แล้วหวานนิดๆใช่ไหม รสชาติมันเหมือนแกงคั่ว รสชาติมันคุ้นเคยมากเลยอะหรือว่าแกงคั่วหอยขมมันก็อันนี้ก็จะเปรี้ยวกว่า
ใช่
ไม่เหมือนนะ แต่มันเหมือนแกงอะไรทั้งอย่างที่แบบ แต่ว่าไม่เหมือนแกงคั่วหอยขมแกงคั่วใบชะพูเพราะอันนี้มันมีเปรี้ยวนำกินปลาในนี้เข้าไปด้วยนะมันจะหอมแบบ หอมปลาย่างอะเดี๋ยวเราจะชิมแตงโมอ่อน แต่รู้สึกคล้ายๆมันคล้ายๆบวบอะเหมือนว่ามันนิ่มๆอะเนาะมันแบบคล้ายๆบวบคล้าย
แต่เนื้อแน่นกว่าบวบ
ๆแต่ชอบกินปลาย่างในนี้มากเลยมันหอม ลองไปทำทานดูได้นะคะสำหรับ แกง
แกงคั่วแตงโมอ่อนกับปลาย่าง
อ่ะถั่วฝักยาวหายไปไหน
ถั่วฝักยาว
เอาเป็นว่าเอาอย่างเงี้ยแหละอยากเรียกอะไรก็เรียก
ใช่
แต่มันเป็นแกงที่หลายคนไม่น่าจะมีโอกาสได้กิน เพราะว่ามันเป็นแกงแบบโบราณโบราณแบบชาวบ้านถูกไหมป้าไม่ใช่ชาววังด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ชาวบ้าน
แกงบ้าน
แกงบ้านๆนะคะ ก็ลองไปทำดูได้แล้วมาบอกเรามั่งว่าเป็นยังไงนะคะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวไปกินต่อก่อนเนี่ยจะหมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง
Subscribe
Mom and me
Mom and Me Story
Story ค่ะ